เอวอยู่ตรงไหนลูกอ๋อเอวโอเค
นี่เอว
อันนี้เอวเหรอเนี่ยมองไม่เห็นเลยเนี่ย
อะไรเนี่ยคุณนายพลอยเนี่ย
คุณนายพลอยแอะ
ไป
คุณนายพลอยนะคะ
ครบแล้ว
ดูที่เขาจะตอบว่าไง
ดูดิเขาจะตอบว่าไง
เขาก็จะบอกว่าน่ารักมากเลยค่ะน้องข้าวหอม
เหมือนเหมือนที่ไลฟ์สดอ่ะเขาบอกว่าน่ารักมากค่ะ
เออ เอาหนูอ่านไหมอ่ะ
หนูอ่านออกเหรอคะ
หนูอ่าน
อ่านออกมันก็ยื่นหน้าไปแบบนั้น
ไหนหนูยื่นหน้าไปแบบไหนไหนทำใส่กล้องสิคะลูกเนี่ยกล้องนี้
ใส่กล้องใส่กล้องหาป้า
ไหนยื่นหน้าไปแบบนี้อ๋อ
ยื่นหน้ามาหากล้องนี้
อย่างเงี้ยเออหนูอ่านออกหรือหนูเดาเอาคะลูก หนูเดาหนูเดาเอาหรือหนูอ่านออกบอกป้าหน่อย
หนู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 ยื่นหน้าไปหนูหนูหนูรู้สึกว่าจะหนูจะอ่านออกอ่ะ
หนูรู้สึกว่าหนูจะอ่านออก
มีรู้สึกด้วยนะ
หนูรู้สึกว่าหนูจะอ่านออกโอ้โห
อ่านทิปเก่งนี่นา
อ่านทิป
อ่านทิปเก่งจริงๆเลย
เอ ออ่านทิป
อ่านทิป
น้องก็หอมอ่านทิปอ๋อที่อยู่ที่อยู่หน้าจอนี่หนูอ่านทิปเอาใช่ไหมคะลูก
รู้สึกเหรอใช้ความรู้สึก
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
อ๋อ
คุณป้าเขาบอกว่า
เพลงก็ได้นะ แต่
น้องข้าว
มันมันต้องบลูทูธก่อนนะ บลูทูธนั่น
ฟังพี่พลอยตอนนี้พลอยบอกว่าอะไรลูก เอฟ ซี บอกว่าอะไร
คุณป้าเขาบอกว่า เออไม่อ้วนค่ะสวยต้องออกกำลังกายจะได้แข็งแรง
ค่ะบอกไปลูก
เอาเพลงมันนั้นออกดีกว่า
เพลงแรก
พี่บอย พี่บอยเอาเพลงมันนั้นออกตั้งยกอ่ะมันนั้นออกตั้งยกอ่ะ
ต้องเสียงอย่างนี้ด้วยเสียงเป็นไร
เสียงเป็นไรอ่ะ
ต้องเสียงอย่างนี้ด้วยใช่ไหม เสียงแน่นอกใช่ไหมคะ
แน่นอกต้องแบบนี้เลย
ใช่ มาแม่นกสอน
อ๋อแม่นกสอน
แม่นกสอน
มันแน่นออก
ว่า หรือว่าได้ช่องสามก็ช่องห้าเลย
ตั้งยกออก
มันเชื่อมยังอ่ะน้อง
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ไอ้หนู
ให้หนูอ๋อเก่งมากเก่งมากเก่งมาก